โอเคค่ะเรามาอยู่ที่ร้านสกุชี่ช็อปกันแล้วนะคะมีพวกของเล่นมีพวกอะไรด้วยย่ามาแล้ว เดี๋ยวจะพาไปดู มานี่ โห
ใครจะใส่ได้
เริ่มเลยมีขนมกระดาษด้วย น่ารักอ่ะ มี80อันนี้60อันนี้ ก็60อันนี้ก็60คือชีล้วนๆ อันนี้หนึ่ง น่ารักค่ะน่ารักอ่ะ มันไม่รู้อ่ะ ต้องถามเจ้าของร้านเขาด้วย
แล้วนายจะเอาอะไร
อันนี้มันติดราคาอันนี้ไม่ได้ติดราคา
แล้วนายจะเอาอะไร
นี่ไงอันนี้คือแมวที่เขามาตังพอเราวางปั๊บมันก็จะเด้งขึ้นมาแล้วมันก็จะวูบตังเลย โอเคของเล่นเยอะมาก อันนี้คือชื่อ
เอาเนี่ย
โอเคเราจะเอาตะกร้านี้ เอา อันนี้ดีไหมขอเลือกก่อนเอาอันนี้อันหนึ่ง แล้วก็ อันนี้ แล้วจะอันนี้
โตไปแล้วจ้ะ
วับ ถึงไม่ออก กินอะไรแบบ กินอะไรเย็นๆแล้วปวดขี้
อุ้ยอีนี่
<laughs> โอเคเราไปดูตัวที่อยู่บนบ้านกันเลยแล้วกันไม่งั้นเดี๋ยวเราเดินไปรีวิวไปก็ได้ อันแรกนะคะที่ซื้อมาเราซื้อมาแค่2อันนะ ถ้าราคามันก็แพง เป็น พวกนี้ ไม่โซโลนะ เป็นเสื้อเลิฟยูนะคะอันนี้เป็น แท็กอันนี้เป็นโลโก้ของมันนะ ตัวโลมาก ไม่ขึ้นเลย แต่พรุ่งนี้เราไปสำเพ็ง อันนี้เป็นรูปแมวอะไรสักอย่างอะนะไปดูที่สองกันเลย ที่จริงมันมีปังแผ่นใหญ่ๆด้วยแต่เราซื้อจากเพลงมา
แก่เยอะ เนี่ยแก่ อ๋อ
ฮัลโหลนะ
มัดเดียวก็พอละ กินคนเดียว ไหนก็ได้ ที่อยากไป นะ
โอเคงั้นขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
เจอก็อดไม่ได้